นี้ค่ะ เคยเป็นกันไหมคะ เวลาว่างทีไรชอบคิดเรื่องกินทุกที ว่างไม่ได้ ว่างทีไรคิดเรื่องกินตลอดเลย ยิ่งเวลาที่ไม่มีอะไรทำแล้วเนี่ย กินได้ทั้งวันไม่หิวนะ แต่กินไม่หยุดเลย วันนี้นะคะโบมีวิธีแก้นะคะสำหรับใครที่กินทั้งวันกินไม่หยุดให้ทำ4สิ่งนี้ค่ะ สิ่งแรกนะคะให้คุณวางแผนมื้ออาหารค่ะกำหนดไปเลยค่ะว่าในแต่ละมื้อคุณจะกินอะไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณจะต้องมีโปรตีนกับไขมันดีให้ถึงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มื้อเช้าคุณก็กำหนดไปเลยค่ะว่าให้กินไข่ดาว2ฟอง กินกับข้าวสัก2อย่างนะคะ มื้อเที่ยงให้คุณกินครึ่งหนึ่งของมื้อเช้านะคะ อาจจะเป็นก๋วยเตี๋ยว1ชามที่ใส่เนื้อสัตว์ใส่ผักเยอะๆนะคะ มื้อเย็นให้กินโปรตีนกับผักนะคะ อาจจะเป็นสุกี้จิ้มจุ่มหมูย่างนะคะ ก็ให้เลือกกินที่เป็นเนื้อสัตว์กับผัก ให้คุณกำหนดไปเลยค่ะว่าในแต่ละมื้อกินอะไร เพราะถ้าหากว่าคุณไม่วางแผน คุณก็จะกินแบบไม่คิด เจออะไรก็กินอันนั้น เจอขนมก็กินขนม แล้วขนมส่วนใหญ่ก็เป็นแป้งซะด้วย กินแล้วก็กินไม่อิ่ม กินแล้วไม่อยู่ท้อง สิ่งนี้เนี่ยก็จะทำให้คุณอ้วนง่ายขึ้นค่ะ สิ่งที่2กินให้อิ่มในมื้อหลัก มื้อหลักก็คือมื้อเช้าเที่ยงเย็น ให้คุณกินอิ่มไปในแต่ละมื้อได้เลยนะคะ จะไม่มีการกินอาหารระหว่างมื้อ ไม่มีการกินขนมระหว่างมื้อนะคะ กินให้อิ่มกินยังไงก็คือกินโปรตีนให้ถึง กินไขมันดีให้พอ เพราะการกินโปรตีนเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยอิ่มนาน และการกินไขมันดีเนี่ยจะทำให้คุณอิ่มอยู่ท้องนะคะ จะลดอาการหิวบ่อย ลดการกินจุบจิบระหว่างมื้อได้ค่ะ สิ่งที่3อย่ากินเพราะเบื่อ หลายคนมีอาการนี้ค่ะ แบบเบื่อไปหาอะไรกินดีกว่า เคยเป็นกันไหมคะ แนะนำว่าให้คุณหาอะไรทำดีกว่าหาอะไรกินค่ะ เพราะถ้าหากว่าคุณหาอะไรทำไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะ สักพักก็จะถึงเวลามื้ออาหารของคุณ ถึงเวลานั้นคุณค่อยกินค่ะ ก็จะลดการกินระหว่างมื้อได้นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่ากินเพราะเบื่อให้คุณหาอะไรทำดีกว่าหาอะไรกินค่ะ สิ่งที่4ถ้าคุณหิวมากแบบทนไม่ไหวจริงๆ แนะนำให้คุณกินสิ่งที่ให้พลังงานน้อยๆค่ะ เช่น น้ำเปล่า ชา กาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล เพราะการที่คุณดื่มน้ำเนี่ยจะทำให้น้ำนำพาสารอาหารเนี่ยไหลเวียนเข้าไปในเซลล์นะคะ ก็จะช่วยลดอาการหิวของคุณลงได้ค่ะ ก็ลองนำ4สิ่งนี้ไปปรับใช้กันดูนะคะ ก็จะช่วยลดการกินทั้งวันการกินไม่หยุดของคุณลงได้ค่ะ ถ้าใครชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดตามโบได้ที่เพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube นะคะ ที่ชื่อว่า โบวี่ Healthy Expert นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ